อันนี้คือโดรน <coughs> เดี๋ยวเราจะมาประกอบกัน ว่าเล่นยังไงนะ อันนี้คืออะไรเพื่อนๆ น่าจะเป็นกล้อง โอเค ใช่แล้วกล้อง อ๋อ ว้าว นี่คือกล้อง ติดโดรนตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาประกอบกัน ช่องโดนใจออกปั่น <coughs> นำเสนอ โดรน เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะคะ